คณะกรรมการปปชออกหลักเกณฑ์ใหม่อยู่กินฉันสามีภรรยา แม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่ถ้ามีสามพฤติการที่จะกล่าวต่อไปนี้ ให้ถือว่าเป็นคู่สมรสค่ะ เป็นการออกรายงานมาในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ ประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช เรื่องหลักเกณฑ์ของผู้ซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยา โดยมิได้จดทะเบียนสมรส อันถือว่าเป็นคู่สมรส ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราไปดูในสาระสำคัญ ซึ่งประกาศนี้นะ ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ลองมาดูประเด็นนี้ค่ะ สาระสำคัญของประกาศฉบับนี้ให้ยกเลิกความในข้อสาม แห่งประกาศของปปช.เรื่องหลักเกณฑ์ของผู้ซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรส อันถือว่าเป็นคู่สมรสนะคะ ให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนนะในข้อสามเนี่ยนะ บุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันคู่สมรสโดยมิได้จดทะเบียนสมรสกับเจ้าพนักงานของรัฐ และมีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ ให้ถือเป็นคู่สมรสตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง วรรคสอง และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก วรรคสาม แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ แต่คุณหนึ่ง ได้ทำพิธีมงคลสมรส หรือพิธีอื่นใดในทำนองเดียวกันกับเจ้าพนักงานของรัฐ โดยมีบุคคลในครอบครัว หรือบุคคลภายนอกรับทราบ ว่าเป็นการอยู่กินเป็นคู่สมรสกันตามประเพณี สอง เจ้าพนักงานของรัฐ แสดงให้ปรากฏว่ามีสถานะเป็นคู่สมรสกัน หรือมีพฤติการเป็นที่รับรู้ของสังคมทั่วไปว่ามีสถานะดังกล่าว ให้หมายความรวมถึงบุคคลซึ่งจดทะเบียนสมรสกับเจ้าพนักงานของรัฐ และต่อมาจดทะเบียนหย่าขาดจากกันตามกฎหมาย แต่ยังแสดงให้ปรากฏหรือมีพฤติการซึ่งเป็นที่รับรู้ของสังคมทั่วไปว่ามีสถานะเป็นคู่สมรสกัน ตามนี้มีพฤติการดังที่บอกดังดังที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ จะถือว่าคุณเป็นคู่สมรสกันแม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นลายลักษณ์อักษรก็ตามค่ะ